สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด โมจิกับพ่อเขา แมนพ่อแล้วละพ่อสี่อันนะ โมจิช่วยงาน ลากดีๆนะคะ อ้าว <laughs> เอาเดินดูทางด้วยนะ สะดุดนะ ระวังตะปูนะคะ ไอ้ยังล่ะคือเมือกเมอะเนี่ยหันล่ะ
ไหมเปียก
ฮะ
เปียก
โอ้ทำไมเก่งจังเลย ได้สองแผ่น พ่อสองแผ่น ลูกสองแผ่น
เอามาทางนี้นะหนูนะไกลกว่าเพื่อนหน่อย โอ้สองเลยเหรอลูก
โห โห
โอ้เก่งได้
โอ้โห
โห
ธรรมดาได้ นั่น
โห เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นเอาสองเนาะ โห โห สะดุดนะ สะดุดนะ
เวลาว่างก็ตีบตีนเจ้าของได้
โห
โอ้ห้องน้ำโมจิกำลังจะสร้าง ทีนี้ล็อกประตูก็สบายใจแล้ว แต่ขาดงูกับพวกเขาบน
ระวังตะปูเด้อ
คุณพ่อตัดไม่เป๊กเลย ตัดไม่เป๊ก
นี่ผ่าหนูนี่นี่มีดหนูนี่พ่อนี่ นี่ คมขนาดได้ระวังได้ เออ
เข้าร่มก่อนไป
อะไรกัดแล้วนะ
อ่าหมดหน้าที่แล้ว
ฮะ
เข้าร่ม
บอกให้พ่อก่อน
ไปล้างมือกันค่ะนู่นในถังนู่น นี่นี่โมจินี่ นี่ นี่ล้างตรงนี้นี่แม่เปิดน้ำลงไปล้างเลยจุ่มลงไปในนั้นเลย
ซ้ำนี้พ่อปะ
ครับประมาณนั้นแหละ โอ้สิตัดใส่อิฐบล็อกหรือเปล่านี่นี่นี่ไม่นี่
ไปไหนอ่ะ โอ้รถมันใหญ่ไปมั้ง ขี่ถึงหรือเปล่า ฮะ
เต้นขึ้นแล้วครับ <laughs> ไปเลยลูกเอาไป
เอาระวังนะ
เออ
ระวังขึ้นโนนดีๆ โอ้เห็นไหมเห็นไหมแม่ว่าแล้ว
มันใหญ่เกินไปรถ
ใช่
ไปไหนไปเล่นล่ะลูก
เขียนขึ้นก่อน
อย่าไปเล่นไกลนะ
ดูรถด้วยนะ ขี่รถนะ
ลุงจะใช้งานนะลูก ไปเล่นแล้วพี่น้องเว้ย
ปั๊มรถคันใหญ่
โอ้ <laughs>
รถจักรยานก็ได้
อย่าบอกได้หลานขึ้นมา
เสียงรถมอเตอร์ไซค์น่ะ
เสียงมัวใส่หลานนะมัวใส่เอาหลานมาบ่ คอยเบิ่งกันนะ คอยเบิ่งดูหลานชายจะมาแล้ว อยู่พ่อใหญ่เพิ่นขึ้นไปเอาหลานลงไปเอาหลานเพิ่นบ่
แม่นอยู่บ่
เหลือมาอีหลี
<laughs>
เอาพอสิบนาทีเสียเด้ มาอีหลีเลย ใส่รองเท้าให้หลานอยู่บ่ ตาน่ะ
ไปหับ
เอ้าพี่โมจิคือขึ้นมาบาดนี้คือว่าสิขี่รถเล่น จอทันละจอทันละ
<laughs>
เอาขึ้นได้กี่กล้วย
กล้วยเพิ่นตัว
เอาขึ้นมาไว้
เอามาส่ง
อ่า
เอาไปบ่พอครึ่งชั่วโมงอะติ
ไปเหิงเติบอยู่
ท่านถึงสำได้ ยายเด้อตามรหัสตัดผมเด้อ
ตัดผมเลยเนาะ ตัดผมก็คือตัดผม ไปตัดผม เย็นแล้วนะบ้านเย็นแล้ว
แม่นลมจอยๆอยู่
บ่ายสองห้าสิบเจ็ดจะบ่ายสามแล้วเห็นอีปูอยู่บ่ลูกเห็นอีปูอยู่บ่เห็นบ่ ปูปู ปูปู ปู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  อืม ปูปูปู
จูงอะเด้อมันสิล่มเด้อจูงอะเด้อ
ไหน อย่าเล่นไม่เอาไม่เอา ไม่เอาของตา
แม่ระวัง
อย่าไปนะมาเด้อมาเด้อ
ปลั๊กไฟเด้อ
มามามา มาดื้อไม่ได้นะไปยาพากลับปะ
เพิ่นสิเป็นสร้างแต่น้อยบ่
อืม
เหรอ ไหนเขาอุ้มน่ะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาฆ่าเด็กเรียก
เอาพี่อุ้มเหรอ อุ้มไม่ได้เหรอ
อืม
เพิ่นสิเป็นสร้างบ่นี่อะไร
พ่อใหญ่ผ้าเลี้ยนน่ะมันก็
เลย
ยามเพิ่นไหนเพิ่นก็เอามาเลี้ยน มันมีแสงขึ้นได้อันนี้
ตัดเลย ขี่เลย ขี่เลย ขี่เลย
มาแล้วรอบหนึ่งเช้านี้เอาของมาปล่อยอยู่
ขี่เลยขี่เลยดิลองเบิ่ง มาหอนนี่สิบโมงมื้อเช้านี่ฝนตกได้อยู่บ้าน
อยู่นี่ลิ้น
บอก
ไปซักผ้าแล้วแล้วมื้อเช้าสี่โมง เอาลองเบิ้ง ยิงเลยนี่จะเอนะเบิ้งยิงเพิ่นนี่ ยิงเลย ยิงเลยนี่สิยิงเลยนี่ บ่บ่มันตำน้องเสามันตำน้องไปรอบนึง
เอาแบบเลยบ่ครับนี่
เอาเลย
ตาอ้วนเอาเสมอแล้วบ่ หรือว่า
เอาห่างๆนี่
เอาออกอีกพอ
ให้มันอมเสาเหรอวะบ่แม่นบ่
เออออกห่างอีกจังหน่อย
อมเสาเลยเหรอ
อ่าจังไงบ่
เออห่างประมาณ สามสิบสี่สิบเซนไปละ
โอ้
จะไปไหนไม่ใช่แม่นะ
เพื่อไว้ละลายๆเนี่ย เพื่อดินสุดดินหยังเนี่ย
ห่อนลูกไปพูดไปทางทางผมนอก
แมนอยู่พุ่นก็มีเตียงนั่ง
มาทางพี่มาทางพี่พี่อ้วน
มันฮ้อน มันแดดนะ
มาห่มไผ่พี่
โอ้ใส่ตะกร้าไปเลยเนาะ เออ
พอดีจะบอก
เฮ้อ พูดตรงนี้ก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาที่เอาเปลี่ยนเลย
โมจิยิ้มอย่างเดียว
โอ้ยพอดีนะเนี่ยมันดีน่าจะรู้เมื่อยหรอก พอแล้วอ้วนมันก็เลยเมื่อย
พึ่งมาบ่ะ
เออ
พี่น้องเอ้ย ได้เท่อยู่บ่เนาะมื้อนี้เท่ดอกเนาะ
เป็นไง เลิศ
โอ้เอาใส่ลุมเก่า
ดีเนาะ
แมนครับ แต่สิเฮ็ดมากเอาสิ ห้องน้ำอันใหม่กับสิขยับใกล้เพื่อนในจังน้อยพี่น้องเอ้ย
หืม
เปิดประตูหลังบ้านกับแม่นห้องน้ำด้วย
อย่ามันไม่ต้องเป๊ะหลาย
เออ
เอาไม้อันนั้นตีโลด
แล้ววันทีนี้ เอากับสิตีแบบเทปูน แต่ว่าตอนนี้เมื่อยขนาดเลย ขุดดินนี่เมื่อย
นั่นแหละแม่งอันนั้นอยู่ใส่ คอนปอน มีคอนปอนอยู่ไหน ตาอ้วนคอนปอนอยู่ไหน
มังกรอยู่หลัง
ฮะ
อยู่หลัง
คุณอยู่ล่างดำคุณ เพื่อนไปเก็บล่ะ คอนปอนน้อยดอก